มาต่อกับสาขาภาพยนตร์กันบ้างนะครับ สาขาภาพยนตร์ยอดเยี่ยมแห่งปีนะครับ ได้แก่ Love in the Big City Revolver House of the Seasons Uprising และ Harbin สาขานักแสดงนำชายยอดเยี่ยมได้แก่ ยุนจูซังจาก The Land of Morning Calm อีบยองฮอนจาก The Match อีจีฮุนจาก Handsome Guys โจจองซอกจาก Pilot และฮยอนบินจาก Harbin สาขานักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมได้แก่ คิมโกอึนจาก Love in the Big City คิมกึนซุนจากจองซอน ซงเฮียเคียวจาก Dark Nuns จอนโดยอนจาก Revolver และโจยอจองจาก Hidden Face สาขานักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยมได้แก่ คูคโยฮวานจาก Escape พักจองมินจาก Uprising ยูแจมยองจาก Land of Happiness จองแฮอินจาก I the Executioner และโจอูจินจาก Harbin สาขานักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยมได้แก่ กงซึงยอนจาก Handsome Guys คลอเดียคิมจาก A Normal Family อินจียอนจาก Revolver จอนยอบินจาก Dark Nuns และฮันซอนฮวาจาก Pilot สาขานักแสดงหน้าใหม่ชายยอดเยี่ยมได้แก่ คังซึงโฮจาก House of the Seasons โนซังฮยอนจาก Love in the Big City มุนอูจินจาก Dark Nuns จางซองบอมจาก Work to Do และจองซองอิลจาก Uprising มาต่อกับสาขานักแสดงหน้าใหม่หญิงยอดเยี่ยม ได้แก่โนยุนซอจาก Hear Me Our Summer พักจีฮยอนจาก Hidden Face อีมยองฮาจากมิมัง อีเฮริจาก Victory และฮาซอยุนจาก Streaming สาขาผู้กำกับยอดเยี่ยมได้แก่ The Land of Morning Calm Revolver Harbin Love in the Big City และ Escape สาขาผู้กำกับหน้าใหม่ยอดเยี่ยมได้แก่ Following Handsome Guys House of the Seasons Concerning My Daughter และจองซอน สาขาบทภาพยนตร์ยอดเยี่ยมได้แก่ The Match The Land of Morning Calm Uprising Revolver และ House of the Seasons และสาขาสุดท้ายสาขาเทคนิคยอดเยี่ยม ได้แก่ Visual Effect จาก Wonderland ฉากแอคชั่นจาก I the Executioner งานเมคอัพจาก Pilot ดนตรีประกอบจาก Uprising และงานถ่ายภาพจาก Harbin นั่นเองนะครับ และนี่นะครับก็คือรายการผู้เข้าชิงทั้งหมดของแต่ละสาขานะครับ ซึ่งเดี๋ยววันเสาร์อาทิตย์นี้นะผมจะมีทำวิเคราะห์นะครับ แต่ละสาขาของฝั่งซีรีส์นะครับว่าจะมีใครที่ได้รางวัลบ้างในแต่ละสาขานั่นเองนะครับเหมือนเดิมครับภาพยนตร์ดูไม่ครบจริงๆนะครับก็เลยอาจจะไม่ได้ทำวิเคราะห์นะครับก็เราติดตามคลิปหน้าได้เลยนะครับ